ผมจะมาทำการกระโดดร่มในแบบนี้นะครับ
ไม่
อ่าดูว่าจะเป็นยังไงไป
เราเล่นกัน
เดี๋ยวกดก่อน
เราจะเล่นอะไรดี
มาแล้ว
เราเล่นแอสซัสซินไหม โอเค โอเคโอเค
เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง ไปเลยโดดร่มบอลลูนขึ้นแล้วโดดร่มกันไปโดดร่ม
แต่เวลาเลิกสัญญากับฉัน ปรากฏว่าฉันก็ยังเลือกที่ห่วงแต่มากๆเหมือนเดิม ทุกเกมอะไรที่มันมีเนี่ยมันเล่นได้หมด ของเดือน ซึ่งเดือนนี้มันก็มาเดือนเหมือนเดิม เราจะมาเล่นแล้วกับเรา เราจะมา
อันนี้นะครับแล้วก็เราก็ ถึงเรื่องแล้วโอเคแล้วก็จะได้เวลาทำการกระโดดร่มลงแล้วนะครับอ่าดูซิว่าบอลลูนหายไปไหนหายไปไหนกระโดดร่มลงแล้วนะครับ โดดร่มโดดร่ม เราเป็นจะโดดร่มแล้วนะครับ รอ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  จะโดดร่มลงนะครับจะโดดร่มกันครับจะโดดร่มกันแล้วครับจะโดดร่มแล้วจะโดดร่มแล้วครับตอนนี้จะตอนนี้จะโดดร่มแล้วครับจะโดดร่มแล้ว ถึงแล้วครับเรียบร้อยโดดร่มแล้วเด้อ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 ลงถึงพื้นตึม โดดลงมาเย่ถึงพื้นได้แล้วบู๊ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับสวัสดีค่ะ